ตูด
All right.
ตูดตูดโอ้โหเหนื่อยหนึ่งยามันไหนหมดวะแม่งขาดแคลนยามันเลยดีทำงานง่าย อุ้ยอุ้ย
เอาใครเข้ามา
ใครบ่ฮู้ครับบ่ฮู้กูสติกูแคสเกมอยู่ไหนว่ายาไม่สัตว์อย่าให้กูเจอนะกูทำอะไรมันดีวะจำได้มันอยู่ตรงนี้อุ้ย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 เอ้ารีบไปไหน
Get down on the ground.
อืมตบแม่งเลยมึงกล้าแจ้งตำรวจอ่ะ เอ้าชี้กระเป๋า
Get down
ตบแม่งมึงเรียกตำรวจใช่ไหมอืมเอาเอาเอาประตูเปิดก็เสร็จกูดิมึงก็ไปตบอีกทีนึงเอาตบทีเดียวไม่ได้ต้องตบสองทีหมายโรคจิตไอ้พวกนี้โอ้อีกยาวมีแต่ไม่เข็ดเว้ยเอาตัวประกันไปไหนหมดวะมัดมัดมัดอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ ตำรวจแม่งกากไว้เกมแม่งไม่ยอมมายังไม่เห็นรถตำรวจสักคันเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ย อู้ไม่เห็นแต่มีกระสุนลอยมาว่ะ เฮ้ยอ้าว หมอบลง บอกว่าหมอบไปสัตว์เอ้าเหี้ย โอ้ยอย่างนี้ หมอบหมอบ อุ้ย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 เจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะอืมอืม เอ้ยมึงทำอะไรกับเครื่องกู มึงทำอะไรเครื่องเจาะกูสัตว์ ลุกลุกด้วยลุกด้วย ดาวไปสินั่งไป ทำไมแม่งยาวนานจังวะ แม่งแบบไม่มี skill แบบเร่งเครื่องเจาะเร็วเนี่ย โอ้โหเกาะหมดเกาะหมดเลือดลด ยังอยู่
ชอบเกมชีวิตรอดอย่างหนึ่ง แม่งมีจิตวิญญาณการโด้
ไม่ต้องมาเปลืองกระสุนเว้ย มันเดินอุ้ยอ้ายลงไป ปืนมันลั่นนะพี่ บอกให้นั่งลงก็ไม่นั่งกันนะเว้ย อยากโดนยิงกันนะวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อย่ามายุ่งกับเครื่องเจาะกูนะกูยิงทิ้งเลยนะ โอ้ย เฮ้ย สีเขียว กี่วิเก้าสิบแปดวิ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหเกาะแน่นเกาะแน่นเกาะมด ไอ้สัตว์ อืมอืมอืมยิงยิงแม่งตบด้วยตบทีนึงอุ้ยอุ้ย โอ้ยเหี้ย รุนแรงขนาดนั้น เกาะแม่งหนาจริง
On the ground.
โอ้ยสัตว์เกม แม่งเตะเครื่องเจาะกูพังเลย ดาวไปดิ อุ้ยบาเลต เอ้า ทำไมแม่งพังจังวะ ทำแม่งให้ตาย อุ้ยอุ้ยเกาะเกาะเกาะหายเกาะหาย
Get down.
หลัก
Get down.
มามามาเปิดเปิดเปิดดิ เปิดเออ แฮนจะไปยากเลยวะ อ้าวอย่างนี้ก็หนีกลับบ้านได้ตังค์แล้ว เอาละครับได้ตังค์แล้วครับ ก่อนกลับยิงกล้องทิ้ง ไอ้เหี้ย ตอนมามาแบบลูกผู้ชาย ตอนกลับกลับแบบลูกหมา อุ้ยอุ้ยยิงเด็ หัวแตกอ่ะเอ้ย เฮ้ย อืมยิงแม่งดิ เฮ้ยช่วยด้วยกูจะกลับโอ้ โห frame rate เลยยี่สิบแปด โยนโยน กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เยสกี่บาทเนี่ยสี่หมื่นโอเคอยู่ ไม่รู้ตอนจบคลิปแค่นี้เจอ part หน้า เอาไม่อัพอีก งั้นเอาให้อัพก่อน ได้อะไรวะเนี่ย ข้างหน้าของปีเก้าศูนย์ เกมสนใจไหมจะพาไปชมเฮาส์กู
ไม่
ไม่ไม่ต้องกูอยากพา
เอาโปรแกรมแฟบถ่ายรูป พี ดี ไว้หน่อย
แป๊บหนึ่งเดกูไม่ได้ใช้แฟบอะเด
อ้าว
มาเดี๋ยวจะพาไปชมชมบ้านบ้าน safe house เดี๋ยวดูเงินด้วยดูดูตัวเลขด้วยโถเล่นมาขนาดไหนเงินแม่ง ล้นเหลือ
เซนรอมันทำ Xbox เนี่ยโหภาพอย่างสวยสวยกว่าไอ้ เติร์ดอะ
ไม่รู้เลยเกมแป๊บหนึ่ง หาอะไรเล่นอยู่ เข้าบ้านเข้าบ้าน อู้ ค้าง ปล่อยแม่ง
ดูเสียง
เดียว
All right, let's get rich.
นี่หู เงินมาเพิ่มอีกแล้วเงินเพิ่มอีกแล้วรวย รวย รวยแล้วต้องยิง กระสุนบ้านกูรวยเว้ย
อยากเล่น ดี แอล ซี เซนลอ
ยิงทิ้งรวยแล้วยิง รวยกระสุน ยิงดิ ไงอีกห้องต่อไปห้องต่อไป อ๋อประตูประตู ตามมกจุกกระเปด F
Doors. You can try these out too. Keep in mind that there are lots of ways to get one open.
เก็บก่อนเก็บก่อน
In our line of work, closing doors is pointless. Opening them is what matters. When you return next time, I won't be here, but you can always press that button to play a pre-recorded message.
แล้วทำไมกูต้องมาขายตรงนี้ด้วยวะเนี่ย โถมันเสียเวลามัน โอ้กิฟสิบสองนาทีปล่อยมันเอาเอาไปกด ระเบิดทิ้ง เปี้ยง รับ damage เพื่ออะไร
Keep in mind that there are lots of ways to get
เสียเวลาไหม
In our line of work,
ใคร
closing doors is pointless.
ฮะ ไม่ให้กูยิงไขประตูเล่นอยู่เนี่ย นี่ดูคลังอาวุธดูคลังอาวุธ นี่อะไรวะ เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก
อืมแข่งแข่งกับฟาคายแม่งมีทุกอาวุธอะ
ลูกซองโห เอ เค อาร์ มีโหมด จี สาม โถ
คลิกมีไหมไม่มีอะ
A คง เอเค เอ็ม สี่ มินิก็มี
ก็
ยิงก่อน
ฟาคาย
เอ็ม
ฟาคายผมมีคลิกด้วย
พีเจ็ด พี เก้าสิบ โอ้โห เกม ยู ซี ก็มีนะ ก๊อกก็มี โถ เอ็ม พี ห้า ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้อะไรวะ เอ เค อันเล็กอะ ดูหน้ากาก อย่างงานวัด ยิงด้วย หน้ากากอย่างงานวัด แล้วห้องไหนวะ ห้องนี้อะ ห้องนี้ทำอะไรวะ อ๋อ ระเบิดเซฟ
So the safes can be drilled, even picked,
แหม
you have the skill.
นี่เจ้าทำอะไรนะ
มันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่ระเบิดเซฟอะ
This is elementary for you, but practice is practice, right?
แล้วกูไปเติม ตรงไหนวะเนี่ย เอาคิดแคทไปกิน ให้สามเลย คิดแคท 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 โอ้คิดแคทระเบิดออกมาเก็บตังค์ด้วย เอาเคียมีตรงนี้เดียววะ อ่า ระเบิด ระเบิด ร้านเดียวพอดี คิดแคทถุงสุดท้ายแฟนสวย
ใช่ไหม
คิดแคท อู้มระเบิดอีกแล้ว นี่ที่นี่กี่วิวะเนี่ย โอ้สองร้อยวิ แหม หาระเบิดใช้ก่อน มีปืนพกไม่ใช้ล่อตาล่อใจ อ๋ออุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวค่อยกลับมาดู
Here you can hang all your modified weapons. It'll be quite a rack.
ตบ วอลเลย์บอลแบบหนึ่ง วอลเลย์บอลกระโดดตบม้อม้อล่วงล่วง เฮ้ย กี่วิวะเนี่ย ซีโฟก็หมด ร้อยห้าสิบวิ ปล่อยแม่งก่อน หาของเล่นดีกว่า หลังบ้านหลังบ้านเผื่อมีของเล่น อุ้ยตุ๊กตา ตุ๊กตาเหรอ ยิงแม่ง กล่องอะไรวะ เฮ้ย อันนี้หน้าบ้านปล่อยแม่ง เฮ้ย มีด มีด ทำไมตอนปล้นแม่งไม่ใช้มีดวะ อืม แก้ว ถ้วยโหล โหล เหยือก หาอะไรวะเนี่ยแจกัน แก้วแหวนเงินทอง เอาประตูหลังบ้านเปิดไม่ได้ระยำ เฮ้ย อะไร โอ้โห เสียงอย่างก้อง เอาเฮียแม็กก็ไม่มี พอพอ เก็บแม็กไว้ยิงอย่างอื่นบ้าง เครื่องเจาะ เต็มเลย มานี้ก็ทัวร์บ้านทัวร์บ้าน เอาทางไหนวะ ไอเกมเสียงห่าแล้วเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เสียงไอ้มีคนเล่น
อย่าไอเกมไอ้เหี้ยมันกูถ่ายอยู่
ไม่ได้เล่น ดูมีกี่คน สามคน I M E E N เตะออกเลย
กู รอก่อนดิ
ถ้าไม่เตะมันก็จะกวน
แป๊บหนึ่ง รออันนี้เจาะเสร็จก่อน เดี๋ยวกูจะปิดคลิปแล้ว ยิง ยิงมั่ง
มีโปรแกรมตัดต่อไม่ใช่เหรอก็ตัด
ก็มี
ออกไปดิ
ก็กูจะจบคลิปแล้วเนี่ย
เออ
รออันนี้เสร็จก่อน เลิกงามยามดี
ตัดตรงที่เสียงเมื่อกี้อืม เออ
So the safes can be drilled, even picked, if you have the skill.
อย่างดู อย่างหน้าตาดีอ่ะ อืม อืม ตบ ตบ
ดูคนดูคนอังกฤษเล่นเกมแล้วมันมัน สุดยอดแห่งความเก่งอะ บ้าคลั่งมาก
เฮ้ย หลุดแล้ว ไป งั้นจบคลิปแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้เจอกัน part หน้าครับ